กระทะร้อนดีแล้วใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมเลยจ้ะ เราจะใช้เป็นพริกจินดาแดงกับเขียวนะคะลงไปตำกับกระเทียมจ้ะ พริกหอมดีแล้วก็ใส่กบที่เราสับเตรียมไว้ลงไปผัดเลยจ้า ใส่พริกไทยสดลงไปผัดเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ ตามด้วย ผงชูรสนะคะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยจ้ะ ก็จะใส่ซอสหอยเพิ่มความอร่อยเพิ่มความนัวลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะกลิ่นหอม เริ่มมาแล้วจ้ะเตะจมูกแล้วจ้ะ สาวจ๋าชิมรสชาติแล้วก็อร่อยกลมกล่อมถูกใจแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบกะเพราบ้านลงไปเลยค่ะเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมนะคะ ใส่มากหอมมากค่ะเพื่อนๆผัดให้ใบกะเพราสลดก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ